สวัสดีครับพี่น้องชาวพัทยา อาทิตย์ที่แล้วผมได้พาคุณผู้ชมไปพบกับเจ้าสุนัขพันธุ์ไทยพันธุ์หนึ่ง เรียกได้ว่า Made in Thailand มากเลยนะครับ อย่างเจ้าสุนัขพันธุ์ไทยหลังอาน ที่นอกจากจะว่องไวปราดเปรียวแข็งแรงแล้ว มันยังมีลักษณะที่สง่างามตามแบบเฉพาะของสุนัขพันธุ์ไทยด้วย แต่ว่าในสัปดาห์นี้ครับ ผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับสุนัขพันธุ์ต่างประเทศกันบ้าง ซึ่งเจ้าสุนัขพันธุ์นี้คนจะนิยมเลี้ยงไว้ประกวดโดยเฉพาะเลยนะครับในหลาย ๆ เวที เพราะว่ามันนั้นน่ารักสวยงามแล้วก็สง่ามากเลย เตรียมพบกับความน่ารักสง่างามของเจ้าสุนัขพันธุ์นี้ได้เลยนะครับ รับรองว่าคุณผู้ชมจะต้องชอบแล้วก็อยากจะเอามันไปเลี้ยงอย่างแน่นอน และพบกับคลิปดีๆ รวมถึงคำตอบจากสัตวแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ โดยคำถามที่คุณผู้ชมทางบ้านส่งมาด้วย แต่ว่าจะเป็นอย่างไรนั้นห้ามพลาดต่อจากนี้ครับ
เออ
ลมเย็นจังเลยพี่นุกกี้
วันนี้เรามานั่งเล่นใช่ป่ะ ไม่ได้มาทำรายการ
ใช่ บ้าเหรอ
เอาเหรอ มาทำเหรอ
เราทำรายการนี่แหละ แต่ว่าพักผ่อนที่ Cat and Dog Hotel
Cat and Dog Hotel Thai Pet
ใช่
Care
เออ นะ
ดูดูดีเนาะ พี่ว่าสถานที่เขาร่มรื่นดีแล้วแบบมันมีหลายมุมให้เรานั่งให้เราแบบนั่งฝอยฟื้นฝอยหาตะเข็บกันได้ว่า อาทิตย์ที่ผ่านมา
เมามอย
คุณน้องไปเจออะไรบ้าง คุณพี่ไปเจออะไรบ้าง อะไรอย่างเงี้ย
จ้ะ
เออ
นะ
อาทิตย์นี้ไม่มีเรื่องอะไรมาเล่าบ้างเหรอ
มี
ว่าไปคุณผู้ชมอยากรู้
สวัสดีคุณผู้ชมก่อนดีกว่า
เออสวัสดีสวัสดีค่ะพบกับนุกกี้ค่ะ
สวัสดีครับ เอ็มครับ
ในรายการบ้านรักสัตว์เลี้ยงอ่า
บ้านรักสัตว์เลี้ยง อุ๊ยแต่ยุงกัดอะ จริง
ก็น้องคุณผู้ชมลองดูสิคะน้องเอ็มเนี่ยเขาเป็นอะไรไม่รู้อะเขาจะต้องแบบว่าดึงผมอะที่มีอยู่น้อยนิดข้างหน้ามาปิดข้างหน้าทำเป็นจอน
ๆไม่ ไม่ ทัดเอาผมทัดหู
เออเนี่ยทำผมพัดถูอะแน่ใจว่าน้องเป็นผู้ชาย
ว่าแต่อันนี้ยุงอันนี้ยุงกัดจริงนะ
จริงเหรอ
ยุง
พี่นึกว่ามุก
ยุง ยุงกัด อันนี้ยุงกัด
ตัวผู้หรือตัวเมีย
เดี๋ยวดูก่อนนะ
พี่ก็แค่อยากรู้ว่ามันตัวผู้ตัวเมีย
บ้าเหรอ ไม่เกตของรุ่นนี้จะพาไปรู้จักกับสุนัขพันธุ์หนึ่ง ชื่อไม่คุ้นหูหรอก ชื่อต่างประเทศ
ถ้าต่างประเทศน้องไม่คุ้นหรอก น้องจะ แถบแถบภาคอีสานอีสานอะไรเงี้ยภาษาไทยวันละคำมาคุณน้องได้อยู่ แต่ว่าภาคภาษาอังกฤษ
จากเมียงประเสรงเสรงมรอง
อะ อะไรอย่างเงี้ยน่าให้เธอ
บ้าเหรอไม่ใช่รู้ miniature อะไรนะ
อ่า Miniature Schnauzer ใช่
Schnauzer ก็อันนี้เป็นไงอะไรแบบอยากให้พี่นุกกี้โชว์บ้างอะไรอย่างเงี้ย
โชว์พาวบ้างแต่จริงๆอะ Miniature Schnauzer เนี่ยมันมีที่มันเป็นในส่วนของพันธุ์
อืม
standard ก็ดีกับ miniature ที่มันเป็นในส่วนของพันธุ์
อืม
toy ใช่ไหม ใช่ไหม
ไม่นะ ถ้า miniature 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 schnauzer เนี่ยมันเป็นหมา
ไม่เหรอ
terrier
อ๋อเหรอ
เออมันเป็น terrier terrier คือหมาล่าสัตว์พันธุ์หนึ่งตัวเล็กๆนี่แหละ
อ๋อฮะ
นะครับแต่ว่าไอ้เจ้า miniature schnauzer เนี่ยมันจะตัวเล็กกว่า standard
อ๋อพี่ก็หลงเข้าใจเพราะว่าที่เห็นในประกวดแบบพวกประกวดสุนัขอะหมาพันธุ์นี้ได้รับความนิยมมาก
schnauzer อืม ใช่ แต่ต้องบอกเลยว่า miniature schnauzer เนี่ยเป็น terrier ไม่ใช่ toy ไม่มีลักษณะใดเลยที่จะบ่งบอกว่ามันเป็น
ๆอืม
toy
อ้าวเหรอ
ใช่
แสดงว่าพี่ก็เข้าใจผิดมาหมดเลย
ใช่ บอกว่าเลยว่า miniature schnauzer เป็น
ทั่วโลกล่า
terrier นะครับ ไม่ใช่ toy
ค่ะ
อืมทีนี้รูปร่างของไอ้เจ้า miniature schnauzer เนี่ย
อืม
แม้ว่ามันจะตัวเล็กกว่าเจ้า standard
Standard Chartered
standard แบบว่าเหรอ
ไม่ใช่ผ่านอ๋อเหรอไม่ใช่ไม่ได้ขายตัวบัตรเครดิตอย่า
ขายตัว ไม่ได้ข่าวว่าเขาโดนฟ้องว่าอะไรอ่ะ
อย่าอย่าอย่าไปพาดพิงคุณพี่ไม่มีข้อมูล
อ่ะ อ่ะนะไอ้เจ้า miniature schnauzer เนี่ยตัวรูปร่างมันก็จะเล็กๆกระทัดรัด ถ้ามองไปเนี่ยเสมือนจะเหมือนกับสี่เหลี่ยมจัตุจักรเลย
ค่ะ จตุรัสจตุรัส จตุจักรบ้าของช้อปปิ้งก็เยอะดีร้านก็เยอะดีอย่างเงี้ย
บ้า นี่มันหมา
เหรอ
พันธุ์มันลักษณะมันอะมองไปจะเหมือนกับสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับเนื่องจากว่าความกว้างเนี่ยจะวัดจากในส่วน
ค่ะ หูหัว
หัวจนถึงส่วนท้ายนะครับ
ใช่ค่ะ
ส่วนความสูงจะวัดจากขาจนถึงหลังของมัน มองไปจะเหมือนกับสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่ว่านั่นเองนะครับ
ใช่ จตุรัส
แต่ว่า
หูเหอล่ะ
ฮะ
หูเหอเขาเป็นยังไงอ่ะ
หูเหอะมันก็จะแบบ น่ารักอะ
เขาตัดใช่ไหมหมาพันธุ์นี้เขาจะตัดหูนะถ้าพี่จะเข้าใจไม่ผิดตัดหูเป็นทรงแบบว่าทรงแหลมๆอะ
ใช่ตัด เออ น่ารักน่ารักให้มันแบบ
พีระมิด
<laughs> เหรอ
เออ
สำเนียงแบบนี้เหรอ
สามเหลี่ยมพีระมิดน่ารักนะอ่ะต่อต่อต่อ
เออน่ารักทีนี้อย่างที่บอกครับว่าเจ้าสุนัขพันธุ์ miniature schnauzer เนี่ย
ค่ะ
มันตัวเล็ก แต่ว่าข้อผิดพลาดของมันก็คือเกิดความกระดูกมันเล็ก ตัวมันเล็ก เพราะฉะนั้น
อืมมันแหลปองแปงไหมวะ
มัน เออ มันจะดูแบบผู้ชายบอบบางอะไรอย่างเงี้ย
ก็เหมือนน้องเอ็มอะ
<laughs>
แต่ถ้าพี่ว่าถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกันนะถ้าเกิดเป็นผู้หญิงนี่จะดูดีมากเลยนะ
ทำไมอ่ะ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยในการประกวดต่างๆ ไอ้เจ้าพันธุ์เนี่ยเขาจะใช้ตัวเมียประกวด เพราะตัวเมียใช่ตัวเมียจะดูสวยกว่า
ใช่ไหม ราหงและแบบว่ารูปร่างได้สัดส่วน
<laughs> นะแต่บางครั้งเนี่ยถ้าเกิดเลี้ยงมันอ้วนไปก็ไม่ดีนะ
เอามันแน่นอนมันก็เหมือนพี่อ่ะอืมพี่ก็อ้วนไปน้องเอ็มก็
ใช่ไม่ได้สายพันธุ์มัน <laughs> โอ้อวบเขาเรียกอวบ
เหรอ
<laughs> ใช่
ทะลักแล้วล่ะคุณผู้ชมบอกว่าเมื่อไหร่จะเอาอีนี่ออกไปสักที <laughs> ไม่ใช่น้องเอมมี่ก็ผอมไปพี่ว่าขึ้นประกวดไม่ได้อ่ะ
เออกำลังอันนี้เออนั่นแหละเลี้ยงไว้แบบดูเล่นไงน่ารักน่ารักไม่เอาขึ้นประกวด
กระต่ายแรบบิทดูเล่นดูเล่นนะ
<laughs> ใช่
แต่เสียค่าตัวหลายหมื่นอยู่นะต่อเดือนเนี่ยไอ้ดูเล่นนะไอ้
อย่ามาอ่ะทีนี้พูดถึงว่าแล้วตัวผู้กับตัวเมียของไอ้เจ้า
อืม
miniature schnauzer ต่างกันยังไง คือมันก็
ก็ต่างกัน
มันก็ไม่ต่างหรอกแต่ว่าพูดถึงว่าตัวไหนที่แบบดูดีกว่า ตอบได้เลยว่าตัวเมีย
ตัวเมีย
ตัวเมียจะนิยมที่จะขึ้นประกวดมากกว่า แต่ทีนี้ความแตกต่างเนี่ยถ้าพูดถึงหมานะ ตัวผู้มันก็ถ้าหมาดีก็ต้องลักษณะเหมือนกับตัวผู้เพศชาย
ใช่
ถ้าเป็นตัวเมียลักษณะมันก็ต้องเหมือนกับตัวเมียหรือว่าเพศหญิง
อืม
แต่บางทีเนี่ยตัวผู้ที่มีลักษณะเหมือนกับตัวเมียมันก็มี
พี่จะงงดีไหมเนี่ย
อ่ะเข้าใจไหมคือแบบว่าผู้ก็ต้องเป็นผู้ตัวเมียก็ต้องเป็นเมียแต่บางครั้งตัวเมียมันก็เหมือนตัวผู้ตัวผู้ก็เหมือนตัวเมียยกตัวอย่างเช่นถ้าตัวเมียที่เหมือนตัวผู้แสดงว่าไอ้เจ้าตัวเมียตัวนี้เนี่ยหัวมันจะเล็กเกินไป
ค่ะเมียก็ต้องเป็นเมีย ค่ะ อ๋อ
ใช่หัวมันจะเล็กเกินแล้วกระดูกมันก็แคระแกนตัวมันจะบอบบางนั่นแหละบางครั้งมันก็จะร่างกายไม่แข็งแรงนั่นเองตัวผู้ร่างกายไม่แข็งแรงนอกจากร่างกายไม่แข็งแล้วจิตใจ
อืม
ยังไม่แข็งจิตใจอ่อนแอแล้วก็บางครั้งก็จะแบบ
ก็อ่อน อ่อนแอ อะ
จิต
บอบบางไปป้าเจว่า
เออ เออจิตใจมันจะกระวนกระวายปรวนแปรอย่างเงี้ยอันนี้เรื่องจริงนะ
เหมือนของเอ็มเลยอ่ะใช่เลยอ่ะ
เออ ไม่
ใช่เป๊ะเป๊ะเป๊ะเลย
อย่า อย่ามา บ้าพี่นุกกี้
เอาเหรอไม่ใช่เหรอพี่ว่าใช่นะพี่ติดตามอยู่กับหนูเลยนะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ นอกจากไอตัวผู้จะเหมือนตัวเมียแล้วเนี่ยตัวเมียที่เหมือนตัวผู้ก็มีตัวเมียที่เหมือนตัวผู้เนี่ยครับตัวเมียมันจะส่วนมากตัวเมียของ
ก็ยังเหมือนผู้
miniature schnauzer เนี่ยนะคือมันจะตัวเล็กบอบบางแล้วก็คอจะยาวๆนะเหมาะแก่การประกวด
อืม อือหือ ค่ะ
แสดงว่าคอเหมือนหงส์อะประมาณนั้นทีนี้ถ้าตัวเมียที่เหมือนตัวผู้เนี่ยคุณผู้ชมคอมันจะใหญ่
อืม อืม
ใหญ่กว่าทั่วไปใหญ่กว่าตัวเมียเหมือนตัวผู้คอจะใหญ่แล้วก็
น่าจะบาน
คอจะ อ่าคอจะสั้นแล้วก็หนาส่วนลักษณะนิสัยของเจ้า miniature schnauzer เนี่ยมันก็จะแบบว่า
ๆแบบ friendly ใช่ไหม intelligent ฉลาด smart
friendly ฉลาด แล้วก็เออพวกเนี้ยแหละนะเหมาะแก่การประกวด
มีสปิริต
เลี้ยงแบบเออมีสปิริตคือมันเป็นผู้นำหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าพูดถึงเจ้าสุนัขพันธุ์ Miniature Schnauzer แล้ว ลักษณะเด่นที่สุดแล้วก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขานั้นก็คือส่วนหัวครับ การตัดหูเป็นข้อแตกต่างของกลุ่มเทอเรีย เพราะสุนัขกลุ่มนี้ไม่นิยมตัดหู ในประเทศไทย Miniature Schnauzer ถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มที่ สอง ตามกฎระเบียบของ เอฟ ซี ไอ การตัดหูจึงดูไม่แตกต่างจากพันธุ์อื่นๆเท่าใดนักนะครับ การตัดหูจะมีลักษณะที่เรียวแล้วก็แหลม มีรูปร่างคล้ายระฆัง Miniature Schnauzer จะไม่ตัดหูให้ยาวเหมือนกับบ็อกเซอร์ แล้วก็สั้นเหมือนกับพิทบูนะครับ แต่ว่าจะตัดเพื่อสร้างรูปทรงที่ดีให้กับกะโหลก บางครั้งก็สามารถหลบหรือว่าปกปิดส่วนด้อยของหูได้ เช่น ตำแหน่งหูที่ต่ำกว่าปกติ หรือหูที่ตั้งเองโดยธรรมชาติ การตัดหูถือว่าเป็นที่นิยมมานานมาก แต่เมื่อประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ก็เริ่มมี Miniature Schnauzer ที่ไม่ตัดหู หรือที่เรียกว่าหูธรรมชาติ ได้ตำแหน่งแชมเปี้ยนในการประกวดที่อเมริกาอยู่บ้างนะครับ สุนัขที่ตัดหูหรือหูธรรมชาติ ต่างก็ต้องให้ความสำคัญในการจัดแต่งเป็นอย่างมากนะครับ ในการประกวดนั้นมีสุนัขไม่น้อยที่ต้องพลาดรางวัลเพราะการตัดหูที่ไม่ได้รูปทรง หรือว่าการที่ปล่อยหูไว้ตามธรรมชาติแต่ไม่ได้รูปทรงที่เหมาะสมกับรูปกะโหลกของสุนัข ก็อาจทำให้พลาดรางวัลได้เช่นกัน ลักษณะที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งของส่วนหัวนั่นก็คือหนวดเคราแล้วก็คิ้วครับ ส่วนนี้ถือว่าเป็นส่วนที่เพิ่มความเด่นของหน้าตาสุนัข ส่วนนี้ต้องได้รับการตกแต่งเป็นพิเศษ และพยายามไม่ให้เกิดความผิดพลาดเด็ดขาด เพราะถ้าหากว่าตัดคิ้วโดยที่ปล่อยให้เหลือมากเกินไป แล้วก็ล้ำเข้าไปในส่วนบนของหัวมากเกินไป นั่นก็จะทำให้ส่วนหัวดูสั้นแล้วก็กว้าง ไม่ได้รูปทรงเรียวยาวสวยงาม แต่ถ้าหากปล่อยให้ขนคิ้วยาวมากๆ แล้วก็ตัดให้ล้ำเข้ามาบริเวณหน้าผาก ก็อาจจะทำให้ปากของสุนัขดูสั้นลงนะครับ การตัดแต่งเคราก็จะมีความหลากหลายแตกต่างกันไปนะฮะ ขึ้นอยู่กับว่าสุนัขแต่ละตัวนั้นจะมีความต้องการอย่างไร แล้วก็มีความเหมาะสมของรูปใบหน้าสุนัขแค่ไหน บางตัวมีใบหน้าที่ยาว ก็จะต้องปล่อยให้เครามีมากกว่าตัวที่มีใบหน้าสั้น การตัดแต่งขนบริเวณนี้ก็จะต้องเหลือไว้พอที่จะไม่เห็นมุมปากของสุนัข บางครั้งการตัดเคราก็มีความจำเป็นต่อรูปร่าง สุนัขบางตัวเป็นสุนัขที่สูง ขายาว ก็จะต้องปล่อยเคราให้ยาวเพื่อให้เกิดความสมดุลของความสูง ส่วนตัวที่มีรูปร่างเตี้ย ก็ไม่ควรปล่อยเคราให้ยาว เพราะว่าจะดูเตี้ยมากกว่าเดิมนั่นเองครับ เท้าของเจ้าสุนัขพันธุ์มินิเจอร์สเนาเจอร์นั้นควรมีลักษณะเล็ก กลมและแน่นไม่กางออก นิ้วกลางจะยาวกว่านิ้วอื่นเล็กน้อย การตัดเล็บเท้าให้สั้นอยู่เสมอ จะช่วยในการรักษารูปทรงของเท้าไม่ให้กางออกได้นะครับ ส่วนหางนั้นจะตัดออกให้เหลือประมาณ สาม ข้อกระดูก และตั้งฉากกับเส้นหลังหรือ back line เมื่อเดินนะครับ หางจะอยู่ในตำแหน่งประมาณ หนึ่งนาฬิกา หางที่อยู่ในตำแหน่งที่ต่ำกว่าเส้นหลัง จะเป็นตัวขัดขวางความสวยงามของสุนัขเป็นอย่างมาก หางที่ต่ำนั้นจะทำลายเส้นหลังและโครงสร้างที่ดีของสุนัข ตำแหน่งหางจึงถือว่าเป็นส่วนสำคัญในการเปลี่ยน show quality ให้กลายเป็น pet quality ได้ทันทีครับ สำหรับความบกพร่องในการเคลื่อนไหว ส่วนมากจะเป็นการเดินเอียง การเดินที่ไม่มีการเหยียดขา การเดินงอเข่า หรือว่าการเดินก้าวสั้นๆนะครับ Miniature Schnauzer เป็นสุนัขทำงาน การเดินที่ส่วนหน้าและส่วนหลังจะต้องดูสมบูรณ์ ดูแข็งแรง การก้าวขาต้องยาวและตรง ขาหน้าต้องเหยียดตรงขณะก้าว เข่าจะงอเล็กน้อย เฉพาะตอนส่งแรงเท่านั้น ขาหลังจะต้องถีบไปให้ไกลเช่นกัน แต่การวิ่งจะต้องไม่กระชาก ไม่แข็งกระด้าง มีความอ่อนช้อยอยู่บ้างนะครับ โดยเป็นผลจากการสปริงข้อเท้า การวิ่งจะไม่วิ่งเหมือนม้าย่องนั่นเอง การเคลื่อนไหวของขาหน้าวัดความถูกต้องจากตำแหน่งของข้อเท้า ในขณะวิ่งหรือว่าเดินนะฮะ เท้าจะอยู่ในแนวเดียวกับข้อศอก ส่วนของขาหลังนั้น เท้าหลังจะต้องเหยียดรอยเดียวกับเท้าหน้า หรือว่าใกล้เคียงกับรอยเดิมของเท้าหน้าให้มากที่สุด ในเวลาเดียวกับที่ขาหน้าทำหน้าที่ดึงร่างกายให้ไปข้างหน้า ขาหลังก็จะก้าวมาสัมผัสกับพื้นในบริเวณกึ่งกลางของลำตัว และผลักร่างกายไปข้างหน้า ขาหลังจะเคลื่อนไปด้านหลังผ่านบริเวณสะโพกออกไป ในแนวเดียวกับเส้นข้างของลำตัว และสร้างการดึงดูดของกระดูกฮอกหรือว่ากระดูกข้อเท้า เมื่อมองจากด้านหลัง ความกว้างหรือระยะห่างของเท้าหลังทั้งสอง เมื่อเดินหรือวิ่งควรเท่าหรือใกล้เคียงกับความกว้างของสะโพกครับ สีของ Miniature Schnauzer นั้นเป็นที่ยอมรับโดยทั่วไปมี สาม สีครับ สีที่มีมากที่สุดและหลากหลายที่สุด นั่นก็คือสี Salt and Pepper เป็นสีของขนชั้นนอกที่เป็นขนหยาบ ขนบริเวณขาหน้าอก หนวดเคราและคิ้ว จะมีสีขาว สี Salt and Pepper เป็นสีที่เกิดจากขนสามสีด้วยกันครับ คือขนสีขาว สีดำ และสีเทาเข้ม สุนัขที่มีสีเข้ม คือสุนัขที่มีขนสีดำมากกว่าสีอื่น และสุนัขที่มีสีอ่อน คือสุนัขที่มีขนสีขาวหรือสีเทาอ่อนๆมากกว่าสีอื่นนั่นเอง แต่ว่าความจริงแล้วสี Salt and Pepper ควรมีทั้ง สาม สีในปริมาณที่ใกล้เคียงกัน แต่ในปัจจุบันการผสมสุนัขค่อนข้างเป็นเรื่องปกติ สี Salt and Pepper จึงมีหลากหลายโทนสี และสามารถควบคุมได้ยาก สีแทนและสีแดงไม่ควรมีปะปนอยู่ด้วยเลยนะครับ รองลงมาก็คือสี Black and Silver นั่นเอง เป็นสีที่มีการจัดวางเหมือน Salt and Pepper ขนบริเวณขาหน้าอก หนวดเคราและคิ้วจะมีสีขาว แต่ส่วนที่น่าจะเป็น Salt and Pepper จะมีสีดำอย่างเดียวไม่มีสีอื่นปนเลยนะครับ รองลงมาก็คือสีดำหรือ Solid Black เป็นสีเดียวที่กำหนดให้สุนัขต้องมีสีเดียวทั้งตัว ไม่มีจะแต้มหรือ marking แต่อย่างใด และห้ามมีสีเทาหรือสีน้ำตาลแต้มเป็นอันขาด การที่มีจุดสีขาวเล็กๆ บริเวณหน้าอกเป็นที่ยอมรับได้ แต่ถ้าสุนัขมีสีเทาหรือสีน้ำตาลถือว่าผิดมาตรฐานครับ เป็นยังไงบ้างเลยครับสำหรับเกร็ดความรู้ดีๆของเจ้าสุนัขพันธุ์ Miniature Schnauzer ที่ผมนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ หลงรักเจ้าสุนัขพันธุ์นี้กันแล้วหรือยังฮะ ถ้าถามผมนะ ผมให้มันไปหมดใจแล้วนะครับ แต่ว่าสาระดีๆและความสนุกในรายการบ้านรักสัตว์เลี้ยงยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ ในช่วงหน้า คุณหมอสัตวแพทย์จะมาตอบคำถามเรื่องอะไร ในคำถามที่คุณผู้ชมทางบ้านส่งมานั้น ต้องคอยติดตามชมในช่วงขอมือหน่อย